ใน 1 วันควรทำอะไรบ้างนะฮะ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ได้รวบรวมทั้งหมดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้งกิจกรรมใหม่แล้วก็ quest รายวันนั่นเองนะฮะ อ่ะ คลิปนี้จะไปไวหน่อยนะฮะ อย่างที่เห็นเลยคือคลิปนี้จะ run ไปในส่วนของ quest รายวันก่อนเลยนะฮะ ซึ่ง quest รายวันนี้ต้องทำ quest เมืองจบก่อนนะฮะ มันถึงจะแสดง NPC ตัวนี้หรือก็คือรับ quest จากตัวนี้มานั่นเองนะฮะ ให้เราทำการรับไปทุก quest เลยนะฮะ แล้วก็ไปเคลียร์ quest ที่เรารับมาทั้งหมดนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีบาง map ที่มันไม่เป็น GPS ให้เราอย่างเงี้ย เราก็สามารถพิมพ์ชื่อ monster ในแผนที่นั้นได้นะฮะ มันก็จะมีบาง map นั่นแหละแค่เล็กน้อยนะฮะ ก็ไปเคลียร์อะไรให้จบ ในส่วนของ quest รายวันเนี่ย ถ้าเกิดเราเคลียร์เสร็จนะฮะ เราจะได้เม็ด เขาเรียกว่าเม็ด arcane นะฮะ ซึ่งเม็ดอันเนี้ยมันจะแบ่ง ออกแต่ละเมืองอยู่ ซึ่งตอนนี้มันเข้ามาแค่ เมืองเดียวก่อนนะฮะ ซึ่งอีก 2 เมืองถัดมาก็จะอัพเข้ามาในส่วนของวันที่ 8 มกราแล้วก็ 29 มกรานั่นเอง แต่ตอนนี้มีแค่เมืองเดียวนะ ให้ทำเมืองเดียวไปก่อนนะครับ โอเค ในคลิปคือทำจบแล้ว แล้วก็กลับมาส่งที่ NPC ตัวเดิมนะฮะ แล้วก็ส่งไปจนถึง quest สุดท้ายนะฮะ ไอ้ quest สุดท้ายเนี่ยมันจะพิเศษหน่อยตรงที่ว่าเวลาเราส่งนะครับมันจะมีสิทธิ์ได้3ถึง7เนาะ แต่ทุกครั้งที่ส่งก็นั่นแหละครับ มันต้องเกลือ ผมก็ได้ 3 ถ้าเกิดได้7ใครได้7ก็ดีใจด้วยนะฮะ ซึ่งเมนนี้ก็มันจะช่วยให้เรานะฮะตี monster ได้เข้าง่ายขึ้นนั่นเองนะฮะ ซึ่งส่วนใครที่ไม่มีก็น่าจะตีเขายาก ในส่วนของ Node Stone นะฮะ สามารถหาได้รายวันวันละ 6 เม็ดนะฮะ เราสามารถสุ่มหา skill ของคลาสนั้นๆได้นะฮะ แต่ว่าเราต้องไปศึกษาก่อนนะครับว่าคลาสอาชีพที่เราเล่นฮะเขาใช้ skill ไหนกันนะฮะ ซึ่งใน skill แต่ละคลาสนั้นก็ มีเยอะแยะมากมายนะฮะ บางอาชีพก็ใช้น้อย บางอาชีพก็ใช้เยอะนะฮะ ซึ่งมันจำเป็นมากๆในการเล่นในคลาส 5 นั่นเองครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของระบบที่ปรับ balance เข้ามาใหม่นั่นเองนะฮะ ซึ่งระบบนี้มันจะช่วยในส่วนของวนบอสนั่นเองนะฮะ ซึ่งแน่นอนฮะโดน nerf ถ้าพูดตามตรงเลยก็คือ <laughs> สิ่งที่ต้องระวังนะฮะ เราก็ต้อง balance บอสให้ดีนะครับบอสรายวันจะลงตัวไหน บอสรายอาทิตย์เราจะลงตัวไหนนั่นเองนะฮะ ก็บอสรายอาทิตย์มันจะมีเพิ่มมาหนึ่งตัวคือ Angel Slime นั่นเอง เราก็ต้องเลือกทิ้งบอสสักหนึ่งตัวของรายอาทิตย์เนาะ ส่วนบอสที่เราทิ้งไม่ใช่ว่าเราจะโยนไม่ทิ้งนะฮะ หรือก็คือถ้าเกิดเราได้ ลูกบอลสีชมพูอะเรารอไปกดตอนที่เรากด raffle บอสทั้งหมดนะฮะ มันจะได้เป็นส่วนของ Honor มาแทนนะ ส่วน Honor เนี่ยจะได้ตามระดับของบอสนะ อาจจะอยู่ที่ 150 ขึ้นไปจนถึง 2,800 อะไรเงี้ย ส่วน ของบอสรายวันเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะลงทั้งหมดได้แล้วนะฮะ ก็ต้อง คำนวณดีๆนะครับ ต้องคำนวณดีเพราะว่า 1 บัญชีจะกำหนดแค่ 90 ครั้งนั่นเองนะ ซึ่ง 90 ครั้งมันรวมทั้งรายสัปดาห์แล้วก็รายวันไปด้วยนะครับ อันนี้ต้องระวังนะ อันนี้เป็นระบบใหม่นะเผื่อใครเพิ่งมาชมวิดีโอนี้หรืออยากกลับมาเล่นก็ ฟังตรงนี้นิดหนึ่งนะฮะซึ่ง มันทำเหมือนเดิมไม่ได้ meta มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ <laughs> โอเคนะ เข้าใจตรงกันนะครับผม อีกหนึ่งอย่างนะฮะลืมนะก็คือการลง Monster Park นั่นเองนะคะใครที่อยากพัฒนาตัวละครให้มันเก่งขึ้นไปอีกนะฮะก็ไปลง Monster Park ให้ครบจันทร์อังคารพุธศุกร์เสาร์อาทิตย์ซึ่งเหรียญแต่ละเหรียญไม่เหมือนกันนะฮะจันทร์ส่วนจันทร์อังคารส่วนอังคารนะฮะ เราต้องเก็บให้ครบ 7 วันนะฮะมันจะปลดล็อกเหรียญใหญ่สุดก็คือเหรียญไอเนี้ยที่เราอยากจะได้มาจริงๆ ก็คือมันจะมีความสามารถเจาะเกราะ 10%แล้วก็ไปบวกกับ7 Day 10จากนั้นไปผสมเซตเป็น 30%นั่นเองนะฮะซึ่งไม่แปลกที่มันจะแพงในเซิร์ฟนี้น่าจะใส่ไม่กี่คนอ่ะมันแพงมากแล้วมันหายากมากนะฮะ และแน่นอนว่าในอนาคตทุกคนก็น่าจะได้ใส่กันนะครับไม่แปลกที่จะแพง ซึ่งขนาดตัวผมเองผมก็ยังอยากใส่เลย แต่ว่ามันอาจจะแพงมากเกินไป ซึ่งตอนนี้ผมก็ใส่ของที่มันยังพอเล่นได้อยู่นะก็อาจจะไม่จำเป็นเท่าไหร่สำหรับผมนะ ต่อมาการลงโดโจนะฮะ ลงโดโจนี้ลงแค่อาทิตย์ละครั้งเดียวนะฮะ ซึ่งตอนนี้มันจะมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นะฮะเป็นกิจกรรมส่วนของ AFK นั่นเอง การ AFK มันจะได้ทั้ง Neso แล้วก็ Power Crystal ไอ้2อย่างเนี้ยเราต้องแยกกันก่อนนะคะว่า การที่เราจะได้ Neso หรือ Power Crystal นั้น เราต้องไปปล่อยที่ map มี pool และไม่มี pool นะสมมุติถ้าเกิดผมอยากได้ Power Crystal นะผมต้องไปปล่อยที่ pool แบบเป็นศูนย์นะหรือก็คือ pool ที่มีคนฟาร์มเยอะ แน่นอนว่า pool มันรีไม่ทันเนี่ยมันก็จะผสมไปด้วยทั้ง Neso แล้วก็ Power Crystal ต่อมานะฮะถ้าเกิดใครอยากจะได้ Neso ล้วนๆเลยนะฮะให้ไปปล่อย map ที่คนไปฟาร์มน้อยหรือก็คือ pool เต็มนั่นเองนะครับ โอเค ตัดภาพมาที่โดโจนะฮะ มันจะให้เราไต่ตามข้อกำหนดของมัน ถ้าเกิดเราไต่ถึงชั้นที่มันกำหนดแล้ว เราจะได้รายชั่วโมงตามนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมแนะนำให้ไต่ 30 ขึ้นไปนะ ใครที่มี damage สูงที่สุด หรืออยากจะ ทดลอง damage นะฮะ ก็สามารถมาทดลองที่นี่ได้ ซึ่งแน่นอนว่ามันไม่ได้แค่รายชั่วโมงอย่างเดียว แต่มันจะได้ทั้งกิจกรรมเหรียญ V ซึ่งไอ้กิจกรรมเนี่ยเราสามารถเอาแต้มเนี่ยไปแลกของได้มากมายเลย อย่างเช่นพวกกล่องดำกล่องแดง หรือแม้กระทั่ง Node Stone นะครับ ซึ่งในนั้นก็จะมีของ ที่สำคัญมากๆนะครับ มันเป็น ส่วนของภารกิจรายสัปดาห์นั่นเอง ต่อมาวิธีการปล่อย AFK นะฮะ ผมจะเลือกปล่อยใน map ที่ได้ทั้ง Neso และ Power Crystal นั่นเองนะฮะ ซึ่ง ผมอยาก EP <laughs> ถ้าเกิดเรายิ่งมาปล่อย map ที่มันมีจำนวน EP ได้มากนะครับ เราก็จะได้ EP ตาม map นั่นเองนะฮะ ส่วน Neso ก็ตามนั้นฮะ ตามที่ผมอธิบายข้างต้นเลย ต่อมาเป็นกิจกรรมตะเกียงนะครับผมขอเรียกตะเกียงแล้วกันนะ ไอ้กิจกรรมตะเกียงเนี่ยมันจะ บังคับให้เรานะฮะตี monster ให้ครบ 600 ตัว 3 เซตนะฮะ ซึ่งพอเรา ระเบิด map ได้ 3 ครั้งนะฮะ มันจะให้ตะเกียงเรามานะฮะ ให้เราไปสุ่มหรือเอาชัวร์นะฮะ สังเกตว่าจะมีสีเขียวกับสีเหลืองเนาะ ไอ้สีเขียวนี่คือได้ชัวร์นะ ซึ่งผมอะอยากได้ชัวร์เลยก็คือรถกับเหรียญ V นะฮะ ส่วนสีเหลืองอะผมอยากจะไปลงที่ EXP มากกว่า ก็คือสุ่มนั่นเองนะฮะสองอันนะที่ผมไม่อยากเสี่ยงเลยคือรถกับเหรียญ V เพราะว่ามันจะเป็นมากๆฮะ ถ้าเกิดใครอยากเสี่ยงโชคอะไรก็สามารถไปลงได้นะฮะ ต่อมานะครับผมเป็นอีเวนต์ประจำวันหรือ แต้ม V นะฮะที่เราต้องทำครบประจำวันนั่นเองนะฮะซึ่งไอเหรียญ V หรือไอ Blessing ที่ผมพยายามอยากให้ดูเนี่ย เราสามารถทำได้ทุกคนนะ quest ประจำวันนะฮะมันก็จะมี quest ประจำวันดังนี้ ซึ่งผมก็ไม่อ่านหรอกผมก็ฟาร์มเรื่อยๆจนมันก็ได้เองอะพอฟาร์มครบ 250 เหรียญนะฮะจะเห็นได้ว่าด้านซ้ายผมจะเป็น0/250นะฮะก็ถ้าเกิดผมกดรับ quest ไปมันจะตันแค่210นั่นเอง ซึ่งเราสามารถหาเหรียญ V ได้ทั้งหมดนะครับเอาแบบชัวร์เลยนะ 400 เหรียญต่อ 1 วัน นั่นเองนะฮะเราก็คำนวณกันดีๆนะครับว่าไอ้400 เหรียญต่อ 1 วันเราจะเก็บไปซื้ออะไร แน่นอนว่าในนี้จะมีของเยอะมากมายที่จะให้ไปสุ่มเล่นกันนะครับ ในส่วนของเมตาเคนนะฮะถ้าเกิดใครที่ยังไม่ทำ quest ประจำเมือง map ใหม่นะฮะมันจะไม่มีให้แลกนะฮะเราต้องไปทำก่อนนะฮะถึงจะมีให้แลกส่วน Node Stone ก็สำคัญครับในการ up skill ขึ้นมา ในส่วนตัวผมนะฮะรายวันนะผมจะแลกเป็น EXP มาทั้งหมดเลยนะเพื่อเร่งเลเวลในการเพิ่ม Matrix ส่วน Matrix เนี่ยจะเป็นแต้มมา up skill ทำให้เราเก่งขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ up skill ไปที่เลเวล48 แล้วก็แรงมาก ทั้งๆที่ของผมแค่ขยับนิดเดียว <laughs> แต่สามารถ duo Lotus หรือแบบ เกือบ solo Lotus ได้อะไรประมาณนี้เนาะในส่วนของมินิเกมนะจะแบ่งออกเป็น3หรือ 4 เกมนั่นเองนะฮะ ก็ทำไมผมถึงบอกว่า4ก็จะมีมินิเกมที่เราอยากจะลงแบบจบๆให้มันผ่านกับอีกมินิเกมหนึ่งจะเป็นมินิเกมแนว MOBA นะฮะฟาร์มเสร็จตีกันอะไรประมาณเนี้ย โอเคนะครับกิจกรรมก็จะมีคร่าวๆดังนี้นะใน 1 วันนะฮะควรจะทำแบบนี้นะฮะซึ่งผมพยายามตัดรวบรวมคลิปมาให้ไวที่สุดแล้ว ซึ่งคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจกันนะครับในส่วนของข้อมูลนะฮะอาจจะมีตกหล่นไปบ้างยังไงก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมส่วนใครที่ชอบคลิปแนวนี้ก็สามารถกดไลค์กดติดตามกดแชร์ได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับไว้มีข้อมูลใหม่ๆมา ผมจะนำมาเสนอให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับผมส่วนวันนี้ขอตัวก่อนละครับบ๊ายบาย